ครับ เนื่องจากใน episode สองนะครับ ที่เรารีวิวเรื่องการเติมช่องทางการชำระชำระเงินสำหรับซื้อเกมของ Nintendo ไม่ใช่ Nintendo PlayStation Play สี่ นะครับ ปรากฏว่า login บัตรเครดิตก็ไม่ผ่าน login PayPal ก็ไม่ผ่าน ผมเลยไปค้นหาข้อมูลมานะครับ ก็พบว่ามันเป็นบั๊กที่มีมายาวนานแล้วหลายปีเลยของ PlayStation แต่ผมคิดว่าทาง PlayStation ตั้งใจให้เป็นบั๊กเพราะว่า PlayStation เอ่อได้เตรียมทางออกอีกทางออกไว้ให้เรา ซึ่งก็คือบัตรเติมเงินของ PlayStation นะครับ อ่า นี่นะครับ เพิ่งอยู่ในคลิปรีวิวอันก่อนหน้านี้ อร่อยแนะนำฮะ สีม่วง หวานเจี๊ยบเลย ไม่พลาดที่จะไปเซเว่นเพื่อไปหาซื้อ เพราะผม search มาแล้วว่ามีขายที่เซเว่น แต่บัตรราคาถูกสุด จริงๆไม่ใช่ถูกสุด เอ่อเอาถูกสุดนั่นแหละ เพราะว่ามันมีราคาหนึ่ง ถูกสุดของมันคือราคา หนึ่งพัน บาท แล้วก็ที่แพงกว่านี้ก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ เราก็เลยลองที่ หนึ่งพัน ก่อน เพราะจริงๆตั้งใจจะซื้อของซื้อเกมเนี่ย แค่ สามร้อยกว่าบาทแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อเกม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีตัว Tekken เจ็ด อยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมเพิ่งขายไปในราคา เจ็ดร้อย บาท เพราะว่าในสตรีมมิ่ง Tekken เจ็ด มันลดราคาเหลือ สามร้อย บาท ฉะนั้นเราขายของที่มันเอ่อมีราคาแพง ได้ได้เงินมาแพงมากกว่าแล้วมาซื้อตัวที่ถูกกว่าดีกว่านะครับ จะได้กำไรด้วย เพราะเดี๋ยวพอนานๆไปตัว Tekken เจ็ด ก็น่าจะหาได้ในราคาที่ถูกกว่าลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งยังไงก็ไม่รีบอยู่แล้ว หรืออาจจะไม่ต้องหาเลยก็ได้ เพราะยังไงมันก็ได้เป็น digital download อยู่แล้ว แต่จริงๆที่อยากหาไว้ก็คือไว้สะสมนะครับนะครับ อันนี้เป็นมันเป็นเทคโนโลยีที่เหมือนกับบัตรเติมโทรศัพท์สมัยก่อนเลยก็คือว่ามีที่ขูดขูดนะครับ เดี๋ยวขูดเพื่อเอารหัส เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะฮะว่าขูดแล้ว ขูดแล้วเอาไปใช้ยังไงนะฮะนี่เหตุผลที่ไปเซเว่นนะเลยได้อันนี้มาด้วย <laughs> present สองคลิปไปด้วยกัน เดี๋ยวจะไปดูนะครับเป็นคลิปก่อนหน้านี้ฮะมาเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง หนึ่ง วิธีใช้และข้อแนะนำการใช้ ลงทะเบียน login เข้าบัญชี PlayStation Network สอง เลือกไอคอน PlayStation Store สาม เลือกปุ่ม แลกรหัสภาษาไทยมันจะใช้คำแปลกๆหน่อยนะครับ ก็คือ redeem code นั่นเอง จากเมนูใน PlayStation Store สี่ ป้อนรหัสโค้ด ห้า เลือกยืนยัน Confirm เพื่อยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการ หก เลือกยืนยัน Confirm เพื่อทำการแลกรหัส อืม ข้อกำหนดและเงื่อนไข รหัสในบัตรนี้ใช้ได้เฉพาะสำหรับเติมบัญชี PlayStation รหัสหมดอายุ สามสิบหก เดือนนับจากที่มีการเปิดใช้งาน เงินในบัตรนี้สามารถเพิ่มในกระเป๋าสตางค์ PSN ก็คือ PlayStation Network นะครับ เชื่อมโยงไปกับบัญชีหลักเท่านั้น ที่อยู่อาศัยของผู้ถือบัญชีหลักต้องอยู่ในประเทศไทย ผู้อยู่ที่อยู่อาศัยของผู้ถือบัญชีหลักต้องอยู่ในประเทศไทย แกแย่แล้วครับ เพราะว่าบัญชีหลักของผมอยู่ใน เอ่อ อเมริกา เดี๋ยวต้องไปสร้างบัญชีใหม่ซะแล้ว การใช้รหัสในบัตรนี้ หรือการใช้เนื้อหาหรือบริการที่ซื้อบน PSN จำเป็นต้องอยู่ในข้อตกลงการให้บริการ การใช้งาน โดยใช้บัตรนี้หรือโดยการซื้อและหรือการใช้เนื้อหาบริการบน PSN หมายถึงคุณต้องยอมรับข้อตกลงในการให้บริการข้อตกลงผู้ใช้ PSN บัตรนี้สามารถถูกระงับหรือถูกยกเลิกและ เอ่อ ยกเลิกยอดคงเหลือได้โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ค่อนข้างเอาเปรียบนะฮะ ถ้า Sony มีเหตุผลอันสมควรว่ามีการหลอกลวงหรือไม่เหมาะสมหรือผิดกฎหมายการใช้งาน ขอสงวนสิทธิ์ เอ่อ สุดท้ายในกรณีที่มีข้อผิดพลาดใด ขอสงวนสิทธิ์สุดท้ายในกรณีที่มีข้อผิดพลาดใดๆ อืม สงสัยต้องสร้าง account ใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้บัตรนี้ให้ได้นะ
เช่น ผู้ให้บริการของบริษัท ซึ่งอาจมีถิ่นพำนักในประเทศไทย
ตอนนี้กำลังโทรหา Sony ไทยนะครับเพื่อสอบถาม
หรือนอกประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อให้สามารถติดตาม ตอบข้อความเห็นและข้อสอบถามต่อท่านได้โดยตรง สมาชิก My Sony กด เจ็ด สอบถามข้อมูลงานซ่อมและศูนย์บริการ กด หนึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โซนี่และอื่นๆ กด สอง ข้อมูลสถานที่จำหน่าย สั่งซื้อออนไลน์ และโปรโมชั่นพิเศษ กด สาม สมัครสมาชิก My Sony และขั้นตอนการลงทะเบียนสินค้า กด สี่ กรุณากด ศูนย์ เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ กรุณาถือสายรอสักครู่ เรากำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่ ขอโทษค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาปิดทำการ
จบเลย
กรุณาติดต่อมาใหม่ในเวลาทำการ วันจันทร์ถึงเสาร์ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์นาฬิกา
เห็นว่าในคลาสของผมก็จะมี add Tekken ไว้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้า เหรียญ เก้าจุดเก้าเก้า ก็ตีว่า สิบ เหรียญนะครับ จะเท่าไหร่ก็ขึ้นกับค่าเงินนะ โอเค ไปกันเลย มี redeem code อยู่นี่เองฮะ นี่ก็เป็นช่องที่มันให้กรอกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองกรอกเข้าไปดูว่าหลังจากใช้เหรียญขูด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 นี่แล้วเนี่ย แล้วใส่เข้าไปใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วครับ ผมได้ขูดแล้วก็ <laughs> เอ่อใส่เลขลงไป แต่ว่าไม่ได้ผลครับ มี error code ขึ้นมา เดี๋ยวจะลองเช็คว่า error code นี้คือบอกเกี่ยวกับอะไรไว้นะครับ แย่มาก ตั้งพันหนึ่ง หวังว่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่มันบอกว่ากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อถามหาความช่วยเหลือ เดี๋ยวจะลองกดไปดูก่อนไม่พาเข้าเน็ตได้ two step โอ้โห โอ้โห ภาษาจีน เยี่ยม เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีเติมเงินได้แล้วครับ ก็คือต้องไปสมัคร account ใหม่เป็นไทยนะครับ แล้วเข้าไปดูใน store แล้วนะครับ ก็พบว่าสินค้าที่เราอยากได้ในช็อปอเมริกาเนี่ย ในช็อปไทยเนี่ย ไม่ได้ลดราคา <laughs> ลดราคาไม่เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมีสอง account นี่แหละ อันไหนลดก็จะไปซื้อในที่ลดของแต่ละประเทศไว้ อยากเล่นก็ค่อยสลับบัญชีเอาฮะ แบบนั้นดีกว่า ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ นี่ก็ <coughs> อยู่ store ไทยนะครับ ก็จะแพงกว่าตอนแรกของ Tekken ใน store ยู เอส จะอยู่ที่ สามร้อยกว่าบาท แต่อันนี้เป็น Tekken เจ็ด Rematch Edition ใน store ไทย ก็อยู่ที่ หกร้อย กว่าบาท แพงกว่าเท่านึง แล้วมันเป็นอีก Edition หนึ่งด้วย ไม่รู้จะเป็นไงบ้างครับ แต่ว่า อยากได้ก็ซื้อได้ซื้อแล้วกัน ก็ยังกำไรอยู่ ถ้าคิดจากที่ขายแผ่นไปนะ แค่นี้จะมาทำการซื้อให้ดูนะครับ มี discount code ด้วย หกร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากราคาเต็ม สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท ลดลงมา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็คุ้มอยู่นะฮะ บันทึกการซื้อดูนะครับ ว่าซื้อแล้วจะเป็นยังไง อ้าว ไม่ใช่ว่ามีอยู่พันนึงหรอ ให้ใส่โค้ดเลยนะเดี๋ยวลองใส่เว็บไปแล้วนะครับ ที่เห็นว่ามันขึ้นพันหนึ่ง แต่พอ มาใน เพย์สี่ก็ต้องใส่อีกครั้ง แล้วจะถามว่าจะ value มีราคาพันบาทต้องการที่จะเพิ่มไปใน เอ่อ wallet หรือเปล่า ก็ เอ่อ ตกลงไปครับ พอเราจะซื้อใช่ไหม เอ่อ มีเงินแล้ว เช็คเอาท์เลย กำลังจะเสียเงินเศร้า ซื้อ เป็นการซื้อเกมครั้งแรกนะครับ ในชีวิต โอ้โห เป็นฟูลเกมนะฮะ ก็ ดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็ได้รับความขอบคุณ แล้วก็เพิ่มไปยังการดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดอีกนานเลยครับ ก็ยังไง ครั้งนี้ก็ถือว่ารีวิวจบแล้วนะครับ การซื้อเกมครั้งแรกครับ